สวัสดีค่ะ Beauty Body Fit by ครูเบลวันนี้นะคะ อยู่กันที่ House of Dance อีกแล้วนะคะ ก็จะมีการนำเสนอการออกกำลังกายและการเต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเบลก็ได้นำท่าที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ เป็นท่าเต้นแล้วก็ท่าการออกกำลังกายพิลาทิสเนี่ยมาผสมผสานกันนะคะ ก็จะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ที่สนใจในการออกกำลังกายแนวใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าทั้ง 4 ท่าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นำมาฝากก็จะมีท่าการ warm up เกี่ยวกับเรื่องช่วงขาของเรานะคะ เพื่อให้ต้นขาเรากระชับนะคะ ก็จะมีท่า leg pull up ท่า leg swing นะคะ ส่วนท่าเต้นนะคะที่นำมาฝากก็จะเป็นท่า escape และ body roll นะคะ ซึ่ง 2 ท่านี้นะคะก็เป็นท่าที่จะใช้ช่วงลำตัวนะคะ แล้วก็ใช้ช่วงสะโพกด้วยนะคะ ก็ไปดูกันว่าการเต้นทั้ง 4 ท่าของเราเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับท่า leg pull up และท่า leg swing จะเป็นท่า warm ของเราก่อนนะคะ เราก็ยืนหลังตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลายกขานะคะ ยกให้ใช้quadriceps ตรงนี้ยกขึ้น แล้วใช้มือฝั่งตรงข้ามเนี่ย ยกขาเป็น leg pull up นะคะ เราก็ทำสลับกันเป็นการ warm ก่อนนะคะ ส่วน leg swing เนี่ยเราก็จะใช้อันนี้ต้องใช้เทคนิคทักษะความยากนิดนึงนะคะ คือต้องใช้ช่วงความแข็งแรงของ core muscle ก็คือช่วงแกนกลางลำตัวคือช่วงหน้าท้องของเรา ซึ่งเวลาเรายืนเราต้องใช้balance ในการเกร็งนะคะ กล้ามเนื้อ gluteus ด้วยนะคะ เวลาทำ leg swing เนี่ยจริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยฝึกให้หาที่ที่จับแล้วฝึกได้ก่อนนะคะ คือเราจะยกข้างหน้าเมื่อกี้ leg pull up แล้วเราก็ยกไปข้างหลังแบบนี้ เป็น leg swing นะคะ เป็นแบบการฝึกนะคะ ความแข็งแรงของขากล้ามเนื้อท้องด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ leg swing หลังจากนั้นนะคะท่าเต้นของเราวันนี้ก็คือ body roll และ escape นะคะ body roll เราก็จะใช้ช่วงบนของร่างกาย upper body ตั้งแต่เอวขึ้นไปนะคะ body roll ของเราเนี่ยฝึกง่ายๆ คล้ายๆ hip series นะคะ แต่เราใช้ช่วงตัว เราจะฝึกการโยกขวาซ้าย โดยที่สะโพกไม่ขยับ ถ้าใครทำท่านี้ไม่เป็นก็ให้ใช้การกางแขน มันจะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าใครทำเป็นแล้วเราฝึกโยกตัวไปทางขวาทางซ้าย ข้างหน้าข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็เหมือนยุบอกลงให้หลังงอ ข้างหน้าเหมือนแอ่นหลังขึ้นมานะคะ เมื่อฝึกครบ4ด้านเราก็ทำ body roll นะคะ แบบนี้ ทำ body roll ไปขวาซ้ายได้ รวมถึงการทำ body roll แบบเหมือน body wave ได้ด้วย นะคะท่านี้ เป็นการ ฝึกช่วงลำตัวด้านบนนะคะ ใช้การย่ออะไรแบบนี้เข้ามานะคะทำให้การเต้นดูมีเสน่ห์มากขึ้น และหลังจากท่า body roll แล้วอีกท่าหนึ่งที่นำมาฝากนะคะ ในวันนี้ก็คือท่า escape นะคะ ก็จะเป็นท่าที่ใช้การสเต็ปไปข้างๆ แต่เราจะยกสะโพกไปอีกด้านหนึ่ง เราก้าวไปทางขวาเราจะยกสะโพกไปซ้าย ถ้าเราก้าวไปซ้ายเรายกสะโพกไปขวา แบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ Leg pull up ค่ะ ทำ leg swing and body roll ก็ฝึก
My girls all stacked. When I roll down the window, let me know where you at. Later. North, South, Cackalack, Texas real Cadillacs, Miami, then back to London. Jamaica, land France, the whole damn world took a flight to far. Tell 'em lay back, slow down. Better represent when we come to your town. Tell 'em lay back, slow down. What you represent when we come to your town? Say, getting with the business when I come from Kansas City, in Manila, tennis, Christmas, south of India. I visit Puerto Rico, it's expensive, and my people back to Venice.
ก็
LA got the people saying, Moscow saying, Espanol, Kingston saying, San Diego saying, Chi-Town saying, Long Beach saying.
เห็นไหมคะการเต้นนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะ การเต้นกับการออกกำลังกายเราสามารถนำมันมาเป็นการที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในขณะเดียวกันมีบุคลิกภาพที่ดีและความมั่นใจด้วยนะคะ ถ้ายังไงใครที่สนใจนะคะ อยากมาเรียนเต้นกับครูเบลนะคะ เราก็ไม่ได้มีแค่พิลาทิสนะคะ เราก็จะมีการเรียนเต้นบัลเล่ต์แจ๊สฮิปฮอปนะคะ ก็รับสมัครตั้งแต่เด็กอายุ 3 ขวบครึ่งขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ที่คุณคิดว่าคุณร่างกายต้องการความแข็งแรงนะคะ คุณมาออกกำลังกายได้ เพราะว่าตอนนี้ที่เบลสอนอยู่ก็จะมีแบบถึงรุ่น 50 กว่าก็ยังมาเต้นกันอยู่นะคะ ยังไงก็เข้ามาดูใน www.house-ofdance.com นะคะ หรือเข้าไปชมคลิปการเต้นต่างๆใน Facebook Fanpage นะคะ House of Dance ทองหล่อฝากคลิกไลค์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ